ผู้ชมครับวันนี้มากระบี่เนี่ย เขาลือกันว่า มีร้านอาหารดังอยู่ร้านหนึ่งผมก็หาอยู่นะปรากฏว่ามาพบ ลูกกลมๆข้างหน้าสีแดงๆ เหมือนร้านอาหารจีน มีป้ายอับดุลเลาะห์แต่ว่าชื่อร้านหรงจา นะ อันนี้ตามหาอยู่พอดีจากอยุธยามาถึงอ่อนนุชอ่อนนุชมาถึงจังหวัดกระบี่เป็นไปได้อย่างไรไปพบกับเจ้าของเขาเลยครับคุณอับดุลเลาะห์เชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์โรชิดและก็ผู้กองและหลายๆท่านจากยาตีมนะฮะ
ครับ
ผมก็ติดตามผลงานอยู่
ครับหลงจาดีอย่างไรฮะทำไมถึงเลือกหลงจามาเป็นแบรนด์ที่นี่
ครับ ก็เดิมที่นี่ก็เป็นร้านอับดุลเลาะห์ขายก็ข้าวแกงข้าวหมกข้าวมันโรตี
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอดุอานะครับขอดุอาว่า เราอยากจะยกระดับร้านอาหารฮาลาล
ครับ
แล้วก็ช่วงปีสุดท้ายที่จะเป็นหลงจาเนี่ย ผมนึกชอบกินเป็ดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่ชอบกินนะ
ครับ
แล้วก็ให้มะทำเมนูเป็ด
อืม
ก็มันก็ไม่คงที่รสชาติแล้วก็เห็นใน Facebook นะครับ
อืม
หลงจาอยุธยา
ครับ
ก็ได้ติดต่อทางเชฟซิดไป
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเชฟโรงแรมมา20กว่าปีนะครับก็ได้มีโอกาส <coughs> ชิมอยู่3รอบ
อืม
นะครับโดยเฉพาะเป็ดปักกิ่ง
ครับ
นะครับหางวัวตุ๋นน้ำแดง
อืม
แล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะซึ่ง
ครับ
มันว้าวทุกจานเลย
อืม
นะครับมาชอเราแบบไม่เคยกินแล้วก็ อาหารฮาลาลแบบนี้มีด้วยหรือ
ครับ
ด้วยกับเน็ตของเราอ่ะ
อืม
แล้วก็กระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยวเพราะนั้น
อืม
คิดว่าพี่น้องมุสลิมก็เข้ามาเยอะ
ครับ
จะเป็นอาหรับจะเป็น ยุโรปมาเลจีน
ครับ
ที่เขาตามหาอาหารฮาลาล
อืม
นะฮะก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ แต่ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ก่อนโควิดรอบ35วัน1 เมษายน 64ก็ช่วงแรกขายดีมากครับพอโควิดมาแล้วก็มีมาตรการ
ครับ อืม อืม ครับห้ามนั่งนะ
ต่างๆ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มครับ
ตอนนี้เริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิดแล้ว
ครับ
สิ่งที่ หลงจาเหนือกว่าคนอื่นคือตรงไหนคุณรู้เนาะ
คือเหนือกว่าตรงอื่นน่ะคือวัตถุดิบพรีเมียม
อืมครับ
อันหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเขาแน่จริงคือเรื่องซอส
ครับ
นะครับเรื่องซอสอย่างเช่นน้ำมันหอยเนี่ยก็
อืม
ซื้อขายได้ทั่วไปใช่ไหมหาซื้อได้ทั่วไปแต่ว่าถ้าเอามาทำเนี่ยก็จะไม่เหมือนจากครัวหลงจา
ครับ อืม
นะ
ฮะ
ซอสทุกตัวทำเองหมด
มาตรฐาน
ครับ ไม่เหมือนที่ไหน
ครับ
นะครับซอสแล้วก็วัตถุดิบ อย่างปูนะครับอย่างปูอย่างปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานอยู่
อืม วันนี้ผมทานข้าวผัดปูที่มีรสชาติหอมอบอวลกลิ่นกระทะเนี่ยนะฮะ ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
ครับ
คิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งอยากจะได้เชิญชวนให้พี่น้องที่อยู่จังหวัดภูกระบี่ภูเก็ตพังงาตรังสตูลใกล้ๆเนี่ยนะหรือหาดใหญ่ก็มาได้นะ ลองมาทานข้าวผัดปูที่นี่ ไม่เหมือนที่ไหนแล้วก็โดนที่สุดเท่าที่ผมทานมายังมีเมนูไหนไหมที่อยากจะแนะนำ
ก็จริงๆแล้ววันนี้ที่ยังไม่ได้ทานหมี่ฮกเกี้ยน
ครับนั่น
หมี่ฮกเกี้ยน
ครับ
ก็เป็นเมนูใหม่นะครับเมนูใหม่แล้วก็ที่แนะนำเมื่อกี้ก็ได้ทานไปด้วยก็คือเต้าหู้เขาเรียกเต้าหู้กินุ
ครับ อืม ครับ
ซอสเซี่ยงไฮ้
เต้าหู้ญี่ปุ่นนะคิโนะครับ
เต้าหู้ญี่ปุ่นแล้วก็มันจะมีเนื้อสับ
อ่าฮะ
นะฮะก็จะเป็นแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะซอส
อืม
XO
ครับ
ซอส XO เนี่ยเป็นซอสจีนโบราณ
อืม
นะครับมีส่วนผสมของหอยเชลล์แห้ง
อ๋อครับ
อันนี้กิโลละ1,000 กว่าบาทนะครับ
อ๋อฮะ
ก็มาอยู่ในเมนูของหลงจาครับ
ที่ตั้งที่หลงจาในจังหวัดกระบี่อยู่ตรงไหนอย่างไร
อยู่เยื้องห้างสรรพสินค้าโวกนะฮะก็หาง่ายนะครับเป็นแหล่งถนนคนเดินด้วยอยู่ตรงกันข้าม
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ถ้าให้ง่ายที่สุดให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับทักมาทางเพจ
ครับ
หลงจากระบี่นะครับก็จะมีแอดมินตอบตลอด
อืม แหมวันนี้ผมดูเหมือนจะสัมภาษณ์คนในยาตีมทีวีเลยเพราะเสื้อยาตีมเลยฮะ
นะ อันนี้เสื้อนี่10 กว่าปีแล้วนะครับ
เอาละฮะ
เสื้อที่กรุงเทพ
เรารู้สึกภูมิใจมากเลยที่มาร้านหลงจาแล้วก็ใส่เสื้อยาตีมทีวีนะอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่มีโอกาสผ่านมาจังหวัดกระบี่นะต้องมาปักหมุดที่นี่แล้ว
ครับ
มาชิมอาหารเด็ดๆของเขาเกือบทุกเมนู
นี่ผมมีแคมเปญให้นะ
เชิญนะ
ผมมีแคมเปญให้ใครที่ดูรายการนี้หรือชมย้อนหลังก็ตามนะครับแล้วบอกว่าดูจากยาติมทีวีเนี่ยถึง30มิถุนายนนะ
ครับ ครับ
ลดให้ 10% ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม
มาชาอัลลอฮ์
นะฮะ
ขอบคุณมากนะสำหรับแฟนๆยาตีมทีวีนะ
คือถ้าให้ดีทักมาทางเพจแล้วบอกว่าทราบจากยาติมทีวีเนี่ย
ครับ
จะได้ ทำ discount ให้เลยนะครับ
สุดท้ายเชิญชวนให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมนะในการจริงๆแล้วยาตีมคัดสรรเนี่ยนะเราทำรายการเพื่อให้ ส่งเสริมธุรกิจมุสลิมให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าแล้วนำไปสู่ความสำเร็จเมื่อเขาสำเร็จแล้วเนี่ย วงจรของการ ธุรกิจเนี่ยการจ่ายในหนทางของเราไม่ว่าจะเป็นซะกาตการซอดะกอฮ์ต่างๆเนี่ยจะกลับสู่กระบวนการของพี่น้องมุสลิมเรา
ครับ
นะฮะอยากจะให้อับดุลลอฮ์พูดถึงการเสียสละทำธุรกิจเนี่ยทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จด้วยกับการเสียสละ
ครับมันเป็นความจำเป็นนะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่
ครับ
พี่น้องมุสลิมที่ทำธุรกิจจะต้องเน้น
อืม
<coughs> นะครับจะต้องเน้นว่าถ้าเราได้กำไรจากธุรกิจแล้วเนี่ยเราจะจัดการอย่างไร
อืม
เรื่องของซะกาตประจำปีนั่นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยก็กำไรประจำเดือนนะครับ
ครับ
ก็จะมีการสบิลิลละ
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ร่วมกับอาจารย์ลุกมานกับมูลนิธิอันดามันศึกษาแล้วก็จาก
ครับ อืม
กับสภาเครือข่ายมนุษย์ธรรม
ครับ
แล้วก็ช่วยลงพื้นที่ไปช่วยผู้เดือดร้อนยากไร้
อืม ครับ
นะครับผู้ป่วยติดเตียงนะฮะคือลักษณะเนี้ยก็จะมีหลายๆท่านที่เข้าเกณฑ์ก็ติดต่อมา
อืม ครับ
ครับติดต่อมาแล้วก็หารือกันอะไรกันนะครับเพราะนั้นกับทีมอาจารย์ที่มาเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับเมื่อเราทำธุรกิจแล้วมีความสามารถแล้ว
ครับ อืม ครับ
เราก็คือกลับไปสู่สังคม
มาชาอัลลอฮ์สุดท้ายที่นี่มาได้อย่างไรแล้วบอกเพจแล้วก็การจะมา ถึงที่นี่นะฮะ การประสานมาเนี่ยนะลองดูฮะ
ครับ ครับก็เหมือนที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะฮะก็ง่ายที่สุดเลยนะหรงจากระบี่ภาษาไทยนะครับแล้วก็มีอีกเพจหนึ่งอับดุลลอฮ์ฮาลาลฟู้ดอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
นะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียจีนเนี่ยเขายังติดชื่อเก่าเขายังไม่ทราบ
ครับครับ
ว่าวันนี้อับดุลลอฮ์ฮาลาลฟู้ดเนี่ยเป็นหลงจาแล้ว นะฮะเป็นร้านเดียวกันนะครับร้านเดียวกันแล้วก็รับกรุ๊ปทัวร์
อืมครับ
นะครับแล้วแต่พี่น้องจะต้องการอะไรเรายังอะไรนะรับที่จะออกแบบ
ครับ
ตามงบประมาณให้
อืม
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องต้องได้ชิมก็คือเป็ดย่างหลงจาซึ่งเป็น
มาชาอัลลอฮ์ซึ่งเป็น signature ของเขา
signature signature
เอาละครับขอบคุณมากฮะคุณอับดุลลอฮ์ครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับครับจะซากันรอครับ
นี่เป็น ธุรกิจของพี่น้องมุสลิมเมื่อเราซื้อขายกับมุสลิมเนี่ยถ้าเราไปซื้อของคนอื่นก็ได้ซื้อของมาได้ของมาแลกเปลี่ยนกันไปแต่ถ้าซื้อกับมุสลิมเนี่ยวงจรธุรกิจนี้เนี่ยมันจะเป็นกำไรของเขาเงินทุนซะกาตที่เขาออกมาตกอยู่กับพี่น้องมุสลิมแหมบรรยากาศสวยงามเจียวหลงจาคนในอินดูสินะหน้านั่งหน้ามาทานอาหารจริงๆนะพี่น้องต้องมาที่นี่ครับลาไปก่อนครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์